สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน หลายคนถามเจ๊ว่าเจ๊ครับ คอยหัวเทียนแนะนำให้ใช้ยี่ห้ออะไร อัลติสโตโยต้าของเรานะคะ อัลติสโตโยต้าของเราที่เป็นแท็กซี่นะคะ พี่ๆขาหนีไม่พ้นยี่ห้อนี้หรอกค่ะเดนโซนะคะเดนโซเนี่ยต้องบอกว่าอยู่คู่อัลติสเรามายาวนานนะคะ ถ้าใครพูดถึงคอยหัวเทียนนะคะ ที่ไม่มีปัญหาที่แบบว่า100%เลยนี่ค่ะ ต้องนึกถึงเดนโซนะคะ ต้องนึกถึงเดนโซเราไม่ต้องพูดกันมากหรอกค่ะว่าแบบเดนโซดียังไงนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่เป็น OEM เป็นติดรถอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราต้องพูดถึงและต้องพูดมากที่สุดในเรื่องของราคานะคะ เรามีทั้งราคาปลีกราคาส่งนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาได้นะคะ แต่เจ๊จะบอกว่าคอยหัวเทียนของเดนโซเจ้นะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ ใครอยากได้ของดีของแท้นะคะ ทักเข้ามาเลยค่ะ @taxi.com